นะมีคนบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายรถเปียกให้ดูถ่ายรถเปียกให้ดูมาวันนี้กูนัดช่างลินได้แล้วเวลาตรงกันแบบเด๊ะๆเลย นี่เป็นไงอยู่ข้างๆเลยผมมันตายากอะไรนะ
แวะพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีรายได้เสริมมาแต่งรถที่เรารักแบบผมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะเพื่อนเดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆมาเทรดนะผมหาค่าอะไหล่กันอย่างง่ายๆนะครับผมก็มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้อ่าสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเทรดแต่ยังไม่เป็นไม่เป็นไรครับดูคลิปนี้ให้จบผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากผมมีตัวช่วยนะผมเป็นตัวช่วยนำทางของ เอ ไอ นะเพื่อนเป็น เอ ไอ นำทางของ Fixzy นะตัวเนี้ยใช้งานง่ายมากเลยนะเพื่อนเราแค่ดูลูกศรว่ามันจะขึ้นหรือลงนะอย่างตอนนี้ อ่ะ เอ ไอ บอกผมว่าขึ้นโอเคงั้นเราขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆแล้วเรามารอดูผลลัพธ์กันแค่หนึ่งนาทีเองนะครับผมแป๊บเดียวเองสำหรับเพื่อนที่สนใจนะผมก็ลองศึกษาหาความรู้เบื้องต้นด้วยนะครับการเทรดเนี่ยต้องมีการศึกษาควบคู่ไปด้วยแล้วเรามารอดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่า หวานเจี๊ยบยังไงก็ต้องมีหวานเจี๊ยบนะผมความแม่นยำระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเรามาดูกัน สามวิสุดท้ายนะเพื่อนสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับบวกมาแล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะเพื่อนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์นะเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยจะมีคอร์สสอนเรียนฟรีแล้วมีโค้ชสอนให้เราฟรีตั้งแต่เราไม่เป็นจนเราเป็นเลยนะผมพาเทรดกันสดๆเลยนะเพื่อนๆก็ถ้าทักหาแอดมินนะผมแล้วบอกมาจากช่อง Plum racing นะผมจะได้ใช้ เอ ไอ ของ Fixzy ฟรีนะปกติมันจะไม่ฟรีนะเพื่อนๆอ่าถ้ากดไปแล้วไม่เจอนะผมให้กดจุดสามจุดขวามุมบนแล้วเลือกเปิดในเบราว์เซอร์นะเพื่อนถ้าเข้าไม่ได้ทักมาผมเดี๋ยวผมขอตัวไปเทรดต่อก่อนเพราะว่ามันกำลังมา
อ่าไอพวกรูปหล่อทุกคนอยู่กับกู Plum racing คนเดิมอีกแล้ว วันนี้นะมีคนบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายรถเปียกให้ดูถ่ายรถเปียกให้ดูมาวันนี้กูนัดช่างลินได้แล้วเวลาตรงกันแบบเด๊ะๆเลย นี่เป็นไงอยู่ข้างๆเลยคือว่าจะนัดช่างลินได้เนี่ยคือเขาเป็นช่างคิวทองคือแบบเองเข้าใจว่าแบบตั้งแต่ทำรถแข่งเนี่ยลูกค้ามันเข้ามาไม่หยุดไงทีนี้ก็เลยแบบนัดตัวเจอกันยากแต่ก็ได้เจอละเดี๋ยววันเนี้ยจะมารีวิวเจาะลึกรายละเอียดเลยรอบเนี้ยกูแบบจะบอกช่างลินว่าห้ามหมกเครื่องต้องบอกจริงแต่ไม่บอกก็เรื่องของเขาอีกแหละเออกูก็ทำได้แค่นั้นเย่ไปไปดูกัน แต่แดนอ้าวช่างลินจูนเนอร์โอ้โหอาจจะนัดตัวหาตัวยากค่อนข้างยากเลยเนี่ยโอ้ยากยากเลยอ่ะว่าจะหาตัวเจอนะครับนะอ่าก็วันเนี้ยคือเพื่อน เอฟ ซี เขาร้องขอมาช่างลินเขาบอกว่าอยากดูรีวิวรถเปียกเต็มคันว่าแบบตอนนี้มันมีอะไรบ้างแล้วก็เครื่องที่เราไปแข่งวันนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่วันนั้นเราก็ได้ถ้วยนะเพื่อนขนาดรถวิ่งไม่ได้อ่า
ได้ได้ได้ที่สามครับ
ก็ได้ที่สามเป็นไงเห็นนะโอเค ว่าเริ่มจากข้างบนเนี่ยช่างลิน ก็ ช่างข้างบนนี่เป็นปั๊มลอย
ธรรมดาความลอยธรรมดา
ปั๊มลอยปั๊มลอยธรรมดาอ่าแต่ชุดฝีเนี่ยเป็นชุดฝีแท้
ใช่ครับ
ใช่ชุดฝีแท้นะครับถามว่ามันดียังไงมันสนิททุกจุด อืมคร่าวๆมันก็สนิททุกจุดอ่านี่นะโลโก้ช่างลินจูเนอร์ อ่าอันนี้ พี อาร์ ซี นะโอ้โหท่อแรงอยู่แล้วอ่าแล้วก็ ไอ้รุ่นที่เราแข่งกันเนี่ยช่างลินทำไมเขาถึงเรียกทรงลุง
ก็มันเป็นยางใหญ่ครับของโฟก
อ๋อ มันเป็นยางใหญ่เพราะ
แต่ว่าวันนี้ ประกอบมาได้แค่นี้
เพราะว่าเราต้องการรีวิวรถอยู่แล้วเออใช่เราต้องการรีวิวรถอยู่แล้วนะครับนะอ่าไปเดี๋ยวไปดูที่ท่อนหน้ากันต่อ
ครับผมวันนี้ประกอบมาได้แค่นี้
อ่าข้างหน้าใช้เป็นยางอ่าเป็นล้อ Super Drag
ครับ
อ่า Super Drag อันนี้ยางหน้าเนี่ยเขา fix ไหมช่างลินว่าทรงลุงต้องใช้ขนาดเท่าไหร่
ก็สองสองห้าครับหน้าหลังสองห้าศูนย์
สองสองห้า อืมหลังสองห้าศูนย์นะครับนะก็ระบบเบรกที่ใช้นะผมจานหน้าจะเป็น King Drag แปดหนึ่งเฮ้ยเท่ว่ะยิงโลโก้แปดหนึ่งด้วยแล้วก็ปั๊มหน้าจะเป็น Nissin แท้นะเพื่อนเพราะว่าเราขี่ในสนามเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ปั๊มยิ่งใหญ่ยิ่งดีต่อระยะเบรกใช่ไหมช่างลิน
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันมัน
มันปลอดภัยกับตัวแข่งด้วย
save เราเออ ใช่ตัวขี่ของเราเนี่ยมันปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ใช้ปั๊มหน้าเป็น Nissin นะครับ Nissin แท้ตัวนี้แท้แน่นอนผมรับประกันได้เลยอืม แล้วก็สายเบรกคอใช้ไม่ของแท้เป็น Swift นะเพื่อนๆอ่าสายเบรก Swift เดี๋ยวเครื่องเนี่ยเราข้ามไปก่อนเราไปอย่างอื่นก่อนเลยเราให้ดู body นอกเครื่องเนี่ยเราไว้ท้ายสุดอ่าต่อไปเป็นชุด arm หลัง ชุด arm หลังนะครับชุด arm หลังอันนี้ยืดยืดเท่าไหร่ช่างลิน
ของวานครับ
อ๋อเป็น arm ประวาน
วานเดิม
arm ของประวานโอ้ที่ว่าที่ว่าเราต้องใส่ให้ยาวเนี่ยเพราะ
ใช่ครับ กันยกครับ
กันยกล้ออ๋อคร่าวๆก็มีแค่นี้
ครับผม
กันยกล้ออืมโช้คหลังจะเป็น แกสซี่แท้เฮ้ยอันนี้เราใช้ความสูงเท่าไหร่ครับช่างลิน
แกสซี่ครับ เอ่อสามร้อยสิบครับ แต่ว่าใส่ตัวต่อบน
สามร้อยสิบ อ๋อเพื่อให้มันระยะความสูงของรถมันได้เพราะในกติกา
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นคันนี้มันวิ่งอยู่ตลอหลักเดิมโอเว่นเป็นทรงแว้น
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอดีย้ายมาทรงลุงเราก็ต้องต่อโหเพื่อให้ความสูงมันได้กับกติกา
ตอนนี้ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับคุณดูอ่ะแล้วก็โช้คหลังก็เป็นแกสฟี่ตามที่ช่างลินบอกนะครับระยะอันนี้เรียบร้อยแล้วก็ยางหลังเนี่ยจะเป็นขนาดสองห้าศูนย์นะเพื่อนทรงลุงอันนี้คือเขา fix บังคับเลยนะเพื่อนยางหลังยังไงก็ต้องเป็นสองห้าศูนย์นะครับนะอ่าเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้เขาก็ไม่ให้เราแข่งผิดกติกาอีกอ่าใต้เบาะมีอะไรไหมครับช่างลิน
ตอนนี้ถอดออกไปเยอะก็เหลือ regulate ครับ แล้วก็กล่อง
โอ้โห ใต้เบาะก็จะมีคร่าวๆอันนี้นะเพื่อนเนี่ยรถรถแข่งเนี่ยเขาจะมีระบบคุมน้ำมันที่ดีนะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนั้นอ่ะถ้าไม่มี regulate อ่า regulate ดูเนี่ยพวกผมก็ไม่รู้นะครับว่า regulate ปั๊มติ๊กมันล้าวันนั้นที่เราแข่งกันหน้างานนะครับปั๊มติ๊กล้าอ่าก็ อันนี้เป็นถังปีเนียมไล่ความเบากล่องที่ใช้จะเป็น เอ พี ไอ อยู่แล้วอ่า ก็ถามช่างลินดูวันนั้นเหตุการณ์มันเป็นไงครับที่เราเอารถเข้า track ไปแล้ว
เข้าไปแล้วพอดีปั๊มติ๊กอยู่ดีก็
ล้าอืม
ล้า ขี่ไม่ได้
ออกไปแบบแพทแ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 ท
ใช่ครับออกตัวไม่ได้
ใช่ ตอนนั้นพวกเราก็ทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่ครับ
ก็ไปถอดปั๊มติ๊กเดวิลมาใส่เพื่อวิ่งแต่ทีเนี้ยปั๊มติ๊กเดวิลอ่ะมันก็เป็นปั๊มติ๊กแต่งเพื่อนๆคือมันแรงดันมันเกินที่ช่างลินใช้อีก
ใช่ครับ
มันก็กลายทำให้หัวฉีดเนี่ยยกค้างเลยอ่ามันยกมันแบบเขาเรียกว่าอะไรแรงดันมันเยอะเกินอ่ะเออ
ใช่ครับก็ตอนนั้นก็จูนอะไรไม่ทันด้วยก็เลยวิ่งอย่างนั้นเลย
ใช่เออวิ่งอย่างนั้นไปเลยแต่ก็ได้ด้วยที่สามก็คิดเอาว่าถ้าวันนั้นอ่ะผมผมกล้าพูดเลยว่าถ้าวันนั้นปั๊มติ๊กเราไม่หลับเนี่ยหนึ่งสองเป็นของเราแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่หนึ่งสอง
ได้เข้าไปชิงแน่นอน
ใช่หนึ่งสองเป็นของพวกผมแน่แต่ทีเนี้ยมันมันมันตามที่ผมบอกเลยเมื่อว่าคือปั๊มติ๊กเนี่ยเราซ้อมอ่ะวันซ้อมมันไม่เป็นอะไรเลยจนมาถึงวันแข่งอ่ะอยู่ๆวันแข่งแม่งคิดจะไปก็ไปเลยอืมประมาณนั้นไปส่วนข้างฝั่งจานไฟมีอะไรไหมนี่ โอ้ฝั่งจานไฟก็ไม่มีอะไรเลย โชว์อ่ะอันนี้ก็กติกาคือห้ามถอยหูเครื่องด้วยนะหูเครื่องก็ห้ามถอยอ่ะดูไว้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าปลอดโปร่งให้รู้ว่าเราไม่ได้ถอยหูเครื่องฮะอ่าเราไม่ได้ถอยหูเครื่องโอเคทีนี้ทีเด็ดเลยเรามาดูท่อเอ้ยไม่ใช่ถุยเรามาดูเครื่องดูเครื่องดีกว่าเครื่องเนี่ยผมว่าเราไปดูฝั่งนู้นช่างลีเราเห็นท่อเออไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อ่า ดูเครื่องนะครับก็เครื่องตัวนี้เป็นใน step หลักเดิมนะครับเพื่อนๆอ่ะคือยุคเนี้ยเขาไม่ค่อยสนใจแล้วแหละว่าลูกอะไรเนาะช่างลีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่สนใจแล้วเราใช้คำว่าหลักเดิมไปเลยจบๆอืม
ใช่ครับ หลักเดิมทำได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยครับ
ถ้าแฟนนั้นอ่าปาตามนั้นแต่พวกผมจะสุดหลักไหมหรือไม่สุดอีกเรื่องนึงที่ผมยังไม่เปิดเผยข้อมูลตอนนี้เพราะพวกผมยังไม่ได้ถ้วยที่หนึ่ง ประมาณนี้อืมแต่หรือช่างลินยินดีที่จะบอกก็ได้นะเจ็ดสิบชักสิบอ๋อยังยังใช่ไหม
ยังยังดีกว่า <laughs> ยังดีกว่าครับ
โอเคนะนึกว่าจะบอกแล้วอ่าแล้วก็ช่างลินครับอันนี้มันคือเรือนอะไรครับทำไมผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
บอลวาครับสี่หกมิล
อุ้ยบอลวาล์วสี่หกมิล
ครับ
มันดีกว่าเรือนธรรมดายังไงครับช่างลิน
ถ้าใช้ในการแข่งขันช่วงต้นช่วงกลางมันดีกว่าครับตัวนี้
ช่วงต้นกลางมันดีกว่าที่ว่าเขาบิดแล้วมันไร้แกนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนช่างลินลองลองบิดให้ผมดูหน่อย ป๊าด มันเป็นอย่างนี้นี่เองคือมันไม่มีอะไรกั้นกลางระหว่างเรือนเข้าไป
ใช่ครับมันเปิดสุดเลย
เปิดสุดไปเลยอืมครับนะก็คร่าวๆฝาใช้เป็นของอะไรครับช่างลินฝานี้เป็น อาร์ จี
อาร์ จี ครับ
เป็นฝา อาร์ จี นะครับก็ขนาดยี่สิบแปด ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบห้าในหลักเดิมนะครับนะแล้วก็เสื้อเสื้อก็บอกอยู่แล้วว่าเสื้อหล่อ
หล่อเลย
เสื้อหล่อเลยหล่อหล่อแบบหล่อเลยอะครับผมอ่าฝาคลัตช์ เอ็ม เอ็กซ์ ข้างในนี่มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับเพื่อนในระบบส่งกำลัง
ก็มี มีชุดคลัตช์ครับ เป็น billet ของ
ชุดคลัตช์ billet
เฮงสุพรรณครับ
ชุดคลัตช์ billet ของวัยรุ่นป้ายเหลืองเอาเรื่องจัดก็คือแรงม้าเยอะๆนี่เอาอยู่ทุกทุกทุกนี้เอาอยู่เลยนะครับเพื่อนแล้วสายคอยนี่ก็น่าจะวัยรุ่นป้ายเหลืองกันแล้วเนี่ยโอ้วัยรุ่นป้ายเหลือง
ครับผม อยู่ครับ ใช่ครับวัยรุ่นป้ายเหลือง แล้วก็มีฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นมีอะไรครับเพื่อนๆอ๋อพันเชอร์วัยรุ่นป้ายเหลืองก็ดูไว้เป็นแบบอย่างแนวทางได้เพื่อนเอาไปแต่งได้คือจริงๆคันเนี้ยมันไม่ใช่รถแข่งจ๋าๆมันเป็นรถทริปขี่เล่นนะเพื่อนๆแต่ว่า
พันเชอร์วัยรุ่นป้ายเหลือง
ทีเนี้ย เปียกยังอยากแข่งอยู่ก็เลยช่างลินเขาเลยจัดการให้อะแข่งต่อก็แข่งต่อไม่เป็นไรนะครับจัดให้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะพวกผมว่าเป็นมวยรองทุกอย่างเลยนะช่างลินเนาะเพราะคนอื่นเขาหนึ่งเขาเป็น
ใช่ครับ
body หัวเถิก
ใช่ครับ
สองน้ำหนักเขาเบากว่าอืมเนี่ยแค่สองอย่างเนี่ยเขาก็เขาก็เอาง่ายเราเป็นมวยรองตั้งแต่แรกที่ลงแข่งแล้วอ่ะ
น้ำหนักเราก็แบกเป็นห้าหกโล
อ่าน้ำหนักเราแบบเพราะว่าแข้งเนี่ยเราใช้ ซี เอ็น ซี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามเรื่องแข้งว่าห้าม ซี เอ็น ซี หรือหล่อเพื่อนแต่ว่า แข็ง ซี เอ็น ซี เนี่ยที่เราใส่เราปลอดภัยกับน้องตัวขี่
ใช่ครับการแตกอะไรด้วย
ถึงอ่ากันแตกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแข้งหล่อเนี่ยผมผมพูดในใจเลยว่าถ้าเป็นแข้งหล่อเนี่ยผมบอกให้ว่าจังหวะที่มันขาดนะน้ำมันเครื่องมันยังไงก็หกลงพื้น
ใช่
อ่าแล้วออกตัวไปรถมีความเร็วเหยียบเป็นยังไงครับช่างลิน ลื่นลื่นแน่ๆแหละ
มีกิ้งเหรอ <laughs> มีกิ้ง
เออมีกิ้งนะครับนะอ่าผมก็เลยผมก็เลยตัดสินใจกันว่าอ่างั้นจัดเป็นแข้งเนี้ยให้น้องนะครับนะก็ รอหน่อยผม ตอนนี้พวกผมอะซ้อมหนักกว่าเดิมแล้วก็คิดว่ายังไงถ้วยที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลหรอกวันนั้นมันแค่ มีปัญหาหน้าเส้นนะเออเรา
นิดหน่อยเองครับ
เราแก้ตามเต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆอืมประมาณนั้นโอเคมาถึงตอนนี้ละถ้าเครื่องสเต็ปเนี้ยช่างลินทำอยู่เท่าไหร่ครับลูกเนี้ยยกเลย
ยกตัวเหรอครับ ราคา
ใช่แสนเท่าไหร่
อยู่แสนสามครับ
แสนสามนะครับเพื่อนอ่ะประมาณนี้ถ้าใครสนใจทำนะครับในสเต็ปหลักเดิมรวมรวมเรือนบอลไหมเพื่อน
เอ่อได้ได้ครับ
อ๋อรวมรวมได้อุ้ยช่างลินรวมเรือนบอลให้ด้วยเพื่อนใครมีงบรีบมาเลยแสนสามรวมเรือนบอลอ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ช่างลินสตาร์ทให้เบิ่งหน่อย ให้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนให้ซ้อนให้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาเกียร์หนึ่งเลยเพื่อน ผมมันตายากอะไรนะ หือโคตรดัง คือตอนเนี้ยหูหูผมไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหขี้หูเต้นโอ้โห
มันดังเพราะว่าเอานี้ใส่ท่อเปิดมาเพราะว่าท่อแข่งมันจะเป็นอีกใบหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้คือท่อที่ไว้ขี่เล่นเออท่อแข่งมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆอ่าก็จะประมาณนี้สำหรับรีวิวรถนะครับผมก็
ใช่ครับ ไว้ขี่เล่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูคันที่ช่างลินทำฝาไฟเตอร์อ่าทำได้เหมือนกันตอนเนี้ยไม่ว่าจะฝาหลักเดิมฝาไฟเตอร์คือทำได้หมดเลยอืมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ไปละไอ้พวกชอบหมกรถเพื่อน